สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนำข้าราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจและโรงพยาบาลตำรวจจำนวนทั้งสิ้น 153 นาย มาเพื่อทำการฝึกซ้อมการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเพื่อรับมือเหตุภัยพิบัติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 บัดนี้พร้อมแล้วครับ
เมืองปอยเปตเหตุโรงงานพลุระเบิดจังหวัดสุพรรณบุรี และเหตุการณ์ล่าสุดที่คือเราก็คือเหตุ เครื่องบินเล็กตกที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ตั้งศูนย์เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน แค่จำนวน 9 ราย แต่เราก็ได้ทำการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเพราะว่า นะคะเพื่อยืนยันตัวบุคคล แล้วก็สนับสนุนพนักงานสอบสวน ให้สามารถส่งกลับคืนศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาให้กับญาติผู้เสียชีวิตได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะคะ และมีความเป็นมาตรฐาน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ ท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรว่าควรจัดให้มีการเตรียมความพร้อมนะคะเลยจัดให้มีการฝึกซ้อมการปฏิบัติการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล เพื่อรับมือเหตุภัยพิบัติ โดยเราจะจัดซ้อมในส่วนของชุดปฏิบัติการตรวจพิสูจน์ทีมดี ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านที่ปรึกษาสบ8สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ท่านรองผู้บัญชาการ ที่ปรึกษาสบ7ท่านผู้บังคับการ ผู้แทนโรงพยาบาลตำรวจ ท่านพันตำรวจเอกหญิง ปัญจมาภรณ์ชาตกุล มูลนิธิเพชรเกษม และผู้เข้าร่วมรับการฝึกซ้อมทุกนาย ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการฝึกซ้อม การพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเพื่อรับมือเหตุภัยพิบัติ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2567 ตามที่ฝ่ายเลขาได้กล่าวถึง วัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่พึงประสงค์นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่เราไม่คาดฝัน และหากเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแล้ว การปฏิบัติงานในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เฉพาะในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ย ก็ประกอบไปด้วย สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ นะครับในส่วนของ กลุ่มงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ในส่วนของ กองทะเบียนประวัติอาชญากร ในส่วนของสถาบันนิติเวช ในส่วนของ โรงพยาบาลตำรวจโดยเฉพาะกลุ่มงานทันตกรรม ในส่วนของภาคเอกชนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยมูลนิธิกู้ภัย บรรเทาสาธารณภัย ในส่วนราชการอื่นยังมีอีกจำนวนมากที่ต้องปฏิบัติงานร่วมนะครับ เกิดความมั่นใจ เมื่อมีเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นที่เราจะปฏิบัติงาน เพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อ พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับ และมาตรฐาน การปฏิบัติที่เป็นสากล ผมขอให้ทุกท่านที่เข้ารับการฝึกซ้อมในวันนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ เก็บเกี่ยวความรู้ แลกเปลี่ยน ประสบการณ์การทำงานซึ่งกันและกัน เราจะนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน เพราะการปฏิบัติงานของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะต้อง ปฏิบัติได้อย่างเป็นมาตรฐานสากล บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดโครงการ ฝึกซ้อมการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล เพื่อรับมือเหตุภัยพิบัติ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บัดนี้ครับ
เป็นภาพของเหตุเพลิงไหม้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งควบคุมสถานการณ์ ตัวอาคารซึ่งถูกเพลิงไหม้ลุกลาม ก็เกิดทรุดตัวและถล่มลง แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ เมื่อเพลิงไหม้สงบลง และดำเนินการตรวจสอบความปลอดภัยของตัว
ครับมีจำนวนมากการที่ถ้าเราไม่แบ่งโซน A โซน B โซน C นะครับจะทำให้การ ทำงานนะครับยากลำบากนะครับยากลำบากเราก็เลยต้องแบ่งเป็น2ทีมตามนี้นะครับ จะสังเกตว่าเราแบ่งชัดเจนนะครับในส่วนของศพที่อยู่ในตัวเพลิงนะครับ นับจำนวนศพสำรวจนะครับตามมาตรฐาน FBI นะครับมาสู่ที่เกิดเหตุนะครับ สังเกตเบื้องต้นก่อนนะครับในการเข้าพื้นที่นะครับแล้วก็โซน B ก็สำรวจพร้อมๆกันนะครับไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวทีมทั้งหมดจะเข้าไปนะครับ เจ้าหน้าที่เร่งมือนิดนึงนะครับ ในการเตรียมชุดนะครับ
ครับสถานที่เกิดเหตุนะครับผมได้มีการกำหนดนะครับจำนวนตำแหน่งศพนะครับ ในสถานที่เกิดเหตุนะครับว่ามีจำนวนศพในสถานที่เกิดเหตุเท่าไหร่นะครับมีการวางหมายเลขนะครับ เพื่อ ล็อก
ครับผม ครับเมื่อทำการ วางนะครับกำหนด แต่ว่าจะเข้าไปใน scene section ในส่วนของ police line นี่ได้นะครับเหมือนเราพวกเราเนี่ยนะครับก็อยากจะเห็นญาติของเขานะครับในการที่จะ ชันสูตรหรือว่าพิสูจน์ให้ได้ว่าญาติเขาคนไหนนะครับก็อาจจะมาชี้นะครับตอนนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับเราต้องกันนะครับในส่วน แต่ในส่วนของลานเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของศพอย่างเดียวนะครับในการที่จะลำเลียงนะครับแล้วก็ตรวจพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเคลื่อนศพที่2นะครับจากโซน A และก็โซน B ครับ เราจะเอาตัวอย่างนะครับ1ตัวอย่างจากโซน A และ1ตัวอย่างจากโซน B โอเคนะครับศพโซน A นะครับ ออกไป1ศพแล้วนะครับแล้วก็โซน B นะครับกำลังลำเลียงอีก1ศพนะครับทั้งหมดนี้นะครับจะถูกลำเลียงไปที่คอนเทนเนอร์ที่ลานตลาดนุชนะครับ ถ้า ศพนะครับทั้งสองศพพร้อมนะครับ บอกผมนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูที่ลานสลานนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับจะมีการลำเลียงศพที่2นะครับจากโซน B นะครับ เคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายไปที่ลานสลานนุชนะครับ ระหว่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับจะค่อยๆเก็บพยานหลักฐานแล้วก็ติดแท็กนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ลานสลานนุชอีกครั้งหนึ่งครับ
ซ้อมการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเพื่อรับมือเหตุภัยพิบัตินะครับ ซึ่งเป็นไปตาม นโยบายของกรรมการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเหตุภัยพิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งมีท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ ผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นประธานนะครับและวันนี้ท่านได้มอบหมายให้ผมนะครับเป็นประธานในการฝึกซ้อมประจำปี 2567
อย่างขั้นตอนสำคัญวันนี้ที่เราฝึกซ้อมอะค่ะมีอะไรบ้าง
ครับขั้นตอนสำคัญนะครับเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัตินะครับซึ่ง ถ้าในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นผู้ใดนะครับ การปฏิบัติงานในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเนี่ยเราจะมีการดำเนินการร่วมกัน โดยเฉพาะในส่วนของตำรวจเนี่ยเราจะมีอยู่ หลายหน่วยงานนะครับที่ต้องมาปฏิบัติงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นหน่วย กลุ่มงานตรวจสถานที่เกิดเหตุของตำรวจพิสูจน์หลักฐานทั้ง กองพิสูจน์หลักฐานกลางและศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง ติดไปก็คือนะครับ ส่วนราชการ อื่นๆนอกเหนือจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานแห่งชาติก็จะมีสถาบันนิติเวชนะครับ งานทันตกรรมสถาบันนิติเวชก็จะเกี่ยวกับการพิสูจน์ศพนะครับพิสูจน์ดีเอ็นเอ กลุ่มงานทันตกรรมก็จะเกี่ยวข้องกับการพิสูจน์ฟัน นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการปฏิบัติงานร่วมกับ ตำรวจพื้นที่นะครับ ปฏิบัติงานร่วมกับภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นมูลที่ กู้ภัยต่างๆนะครับเนี่ยแม้ว่า เรา มีความปรารถนานะครับว่าไม่อยากให้เกิดเหตุภัยพิบัติซึ่งจะต้องมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตามตามมาตรฐานสากลที่กำหนดไว้ต้องมีการฝึกซ้อมเพื่อเมื่อมีเหตุขึ้นมาจริงการปฏิบัติต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับซึ่งเราก็จะพบว่าก็มีเหตุน่าเศร้าอย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งการปฏิบัติงานของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องยืนยัน ให้กับ นานาชาตินะครับตลอดจนถึงผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ผู้สูญเสียครอบครัวผู้สูญเสียได้มั่นใจ ในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจและหน่วยราชการหน่วยงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องว่า ในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเราเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับใน
มีความเหมาะสมนะครับในการที่จะจัดตั้งนะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับศูนย์ปฏิบัติการนี้นะครับเมื่อสักครู่สังเกตว่า
เป็นแบบบันทึกตามแบบของอินเตอร์โพล นะครับของเราใช้มาตรฐานสากล นะครับ
เขาเรียก
บันทึกซักถามญาตินะ
อันนี้เรียกว่า
เราไม่มีญาติ นะครับมามุงอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
Yellow Form นะคะ Anti Mortem เป็นแบบมาตรฐานที่เจ้าหน้าที่จะใช้สัมภาษณ์ญาตินะคะ
ญาตินะครับ จะนั่งรอนะครับเพื่อที่จะ
เพื่อ เอาแบบตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะคะ
ทำการสอบปากคำนะครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของญาติ
ตอนนี้
ไปทุกขั้นตอนนะครับ
อย่างฐานปฏิบัติการวันนี้เราจำลองจากสถานการณ์อะไรแล้วเราจะเห็นเจ้าหน้าที่ทำอะไรให้เราเห็นบ้าง
วันนี้เราจำลองสถานการณ์ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับขนาดใหญ่และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ค่ะแล้วก็วันนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำอะไรบ้างคะแบบว่าหลักๆที่เราเห็นวันนี้
หลักๆนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่การเข้าสู่สถานที่เกิดเหตุนะครับก็เห็นว่าเรามีการประสานงานกับ เจ้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับมีการปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุนะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของวัตถุพยานหลักฐาน มีการจัดชุดตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ ตัวเจ้าที่เองก็ต้องมีการป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยก่อนตามมาตรฐานนะครับเพราะเมื่อเข้าไปในที่เกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆเนี่ยอาจจะมี สิ่งปนเปื้อนต่างๆที่ทำให้เจ้าที่เนี่ยได้รับอันตรายก็ได้นะครับนั้นเราต้องใส่ชุด นะครับที่ป้องกันครับ สองก็คือป้องกันตัวของผู้จัดเก็บวัตถุพยานเองเนี่ยไม่ให้ดินเอนะครับหรือเส้นผมอะไรต่างๆเนี่ยไปตกในที่เกิดเหตุเพราะเราจะต้องจัดเก็บพยานนอกเหนือจากการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลแล้วเนี่ย เจ้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะต้องเก็บวัตถุพยานเพื่อนำไปพิสูจน์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับนี่เราก็เริ่มแต่การเข้าตรวจสถานที่เกิดเหตุเราก็จะมีทีมตั้งแต่ทีมตรวจสถานที่เกิดเหตุในตรวจสถานที่เกิดเหตุท่านเห็นว่าเราทำตามมาตรฐาน ของ FBI สองขั้นตอนนะครับท่านจะเห็นความละเอียดนะครับเริ่มแต่การวัดจุดนะครับการมาร์กจุด ของวัตถุพยานศพพยานหลักฐานต่างๆที่จะ แสดงให้เห็นถึงเหตุที่เกิดขึ้นนะครับจะต้องมีการวางป้ายทั้งหมดมีการวัดระยะละเอียดถึงหลักเซนติเมตรนะครับ